กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ True Insider นะครับ คุณผู้ชมคงจะเคยเล่นผีถ้วยแก้วกันมาบ้างใช่ไหมล่ะครับตอนเด็กๆ หรือแม้กระทั่งตอนโตๆ เวลาไปต่างจังหวัดแล้วก็ทำกิจกรรมแบบนี้ร่วมกันกับเพื่อนๆ มันก็ให้บรรยากาศที่น่าขนลุก แล้วก็น่ากลัวอยู่บ้างเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับ จริงๆ แล้วฝรั่งเขาก็มีการละเล่นชนิดนี้เช่นกันนะครับ คุณผู้ชมไปขยายพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับว่าผีถ้วยแก้วของไทยกับของฝรั่งของอันไหนจะหลอนกว่ากันเชิญครับ
ถ้าพูดถึงตำนานผีถ้วยแก้วเชื่อว่าคนไทยคงคุ้นหูและรู้จักกันเป็นอย่างดี ซึ่งเชื่อว่าเป็นวิธีการติดต่อสื่อสารกับวิญญาณ โดยมีอุปกรณ์เป็นกระดานอักษรหรือข้อความอยู่บนนั้นค่ะ โดยเชื่อว่าเป็นการอัญเชิญวิญญาณให้มาสิงสถิตอยู่ในแก้ว แล้วสอบถามเรื่องราวต่างๆ กับวิญญาณตามแต่สิ่งที่อยากรู้ ซึ่งผู้เล่นจะรู้คำตอบจากสิ่งที่ถามจากการเคลื่อนที่ของถ้วยที่ค่อยๆ เคลื่อนไปบนกระดานอักษรทีละตัวทีละตัวซึ่งการเรียกดวงวิญญาณให้มาสิงสถิตอยู่ในขวดแก้วนั้น บางครั้งเราไม่สามารถเจาะจงดวงวิญญาณได้ เราอาจได้พูดคุยกับดวงวิญญาณที่ไม่เป็นมิตรก็ได้ สิ่งที่ต้องระวังคือ อย่าให้ถ้วยเปิดออกจนกว่าจะเชิญวิญญาณนั้นออกจากขวดแก้ว ไม่เช่นนั้นวิญญาณอาจติดตามคุณไปก็เป็นได้ อย่างทางฝรั่งเองเขาก็มีการติดต่อสื่อสารกับวิญญาณในรูปแบบนี้เหมือนกันค่ะ แต่จะแตกต่างออกไปก็เพียงแค่อุปกรณ์ และวิธีการเล่นก็เท่านั้น โดยเรียกว่า VG หรือกระดานวีจา ซึ่งตำนานนี้ถือกำเนิดมาตั้งแต่สมัยพีทาโกรัส ซึ่งมีความเชื่อว่าสามารถติดต่อสื่อสารกับวิญญาณได้โดยผ่านกระดาน และมีผู้คนจำนวนมากใช้กระดานนี้เรียกผี เพื่อติดต่อกับผู้เป็นที่รักที่จากไปก่อนวัยอันควร เมื่อตำนานที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมา ถูกหยิบยกให้มาอยู่ในภาพยนตร์ เรื่องราวของกลุ่มเพื่อนที่อยากค้นหาคำตอบกันกับสาเหตุการเสียชีวิตของหนึ่งในสมาชิก ที่ตายอย่างมีเงื่อนงำ โดยใช้กระดาน VG เป็นสื่อกลางในการติดต่อสื่อสารกับวิญญาณของเพื่อน แต่แทนที่เขาเหล่านั้นจะได้พูดคุยกับเพื่อน พวกเขากลับต้องเจอเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว จากพลังมืดของกระดานโบราณ
Did you kill Debbie? We're done! We're not playing anymore!
VG เป็นหนังต้นทุนต่ำที่เปิดตัวการคว้าแชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศที่สหรัฐอเมริกา ด้วยการทำรายได้ 20 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ
Just spelled hi friend.
ซึ่งกว่าจะมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ทางทีมงานได้มีการตระเวนหาบ้านที่ถือว่าหายากมาก เพราะต้องเป็นบ้านเก่าและหลังนั้นต้องมีห้องใต้ดิน ซึ่งจะให้ความรู้สึกอึดอัด และทำให้หนังเรื่องนี้ยิ่งน่ากลัวมากขึ้น และในที่สุดพวกเขาก็หาบ้านหลังที่จะเป็นตัวแทนของความสยองนี้เจอ ติดตามความสยองได้จากเกมกระดานผีสิงนี้ได้ในโรงภาพยนตร์นะคะ
Can you show us a sign? Did you kill Debbie?
หลอนใช้ได้เลยใช่ไหมล่ะครับวันเข้าฉายวันพรุ่งนี้นะถ้าเกิดคอหนังผีที่ติดตามหนังแนวนี้อยู่แล้วก็อย่าลืมไปติดตามชมนะครับและที่สำคัญถ้าเกิดอยากจะลองเองอย่าไปซื้อครับกระดานเก่าๆซื้อของใหม่ๆน่าจะปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับเอาละครับเดี๋ยวแวะพักกันสักไม่ใช่แวะพักสิวันนี้ต้องล่ำลากันตรงนี้แล้วนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะลาจากกันไปเนี่ยนะฮะย้ำนิดหนึ่งนะครับว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ YouTube นะครับเพียงเข้าไปในเว็บไซต์ YouTube และ search หา True Inside Channel นะครับวันนี้ผมคงจะต้องลาไปก่อนนะครับกับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกของวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับประเด็นไหนร้อนเราเจาะลึกข่าวไหนดังเราตามติดแล้วก็เรื่องไหนโดนเราจะขยายเพื่อคุณผู้ชมที่รักทุกท่านรับประกันว่าทุกเรื่องที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้ที่นี่จนคุณต้องหยุดและฟังครับผมเลียวพุทธลาไปก่อนสวัสดีครับ